Liverpool FC ต้องการจะเซ็นสัญญากับโจเอล ออนนันเดสเซนเตอร์แบ็กของคลับ บรูชในช่วงเดือนมกราคม และก็พร้อมที่จะพบกับป้ายราคาของเขาอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโร โดยที่เงินเดือนกันชนยังคงอยู่ที่โต๊ะสำรองของกองหลังเอวาดอร์ในครั้งนี้ อะไรไงเมื่องานนี้ระส่ำหนักเปิดผลงานลิเวอร์พูล 7 นัดหลังสล็อตถึงกับเอามือกุมหน้าอีกครั้ง อะไรยังไงอย่าทอดทิ้งเขาเมื่อบาเบลกระตุ้นแฟนหงส์สนับสนุนทีมฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ให้จงได้ เอาละยังไงมาแล้วสล็อตพูดตามตรงถึง2แข้งลิเวอร์พูลหลังแพ้พาเลซร่วงลีกคัพในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้มีการรายงานข่าวว่า Liverpool FC กำลังวางแผนที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางตัวกลางอย่างคลับบรูชของ KV จากเบลเยียมโดยโจเอล โอนันเดสในช่วงตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกราคมเพื่อจะเสริมแนวรับของทีมโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้โจเอล โอนันเดสเป็นนักเตะชาวเอกวาดอร์เกิดเมื่อปี 2004 ขึ้นมาจากเยาวชนของอินดิเพนเดนต์เดลสเวเร่ก่อนจะย้ายมาคลับบรูชในปี 2022 เขาได้ขยายสัญญากับคลับบรูซจนถึงปี 2029 ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าสโมสรอยากจะเก็บเขาไว้เป็นทรัพย์สินสำคัญ เขาถูกสอดส่องโดยหลากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงลิเวอร์พูลและก็เชลซี FC ในครั้งนี้ด้วย โดยที่ลิเวอร์พูลถูกอ้างว่าอยู่ในแผนของการเสริมทัพของกองหลัง โดยการรายงานจากแอนฟิลด์อินเด็กนั้นระบุว่าลิเวอร์พูลอาจจะยื่นข้อเสนอมากกว่า 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 35 ล้านปอนด์เพื่อคว้าออนนันเดสในช่วงตลาดเดือนมกราคม ข้อเสนอส่วนตัวสำหรับนักเตะก็ถูกกล่าวว่าเกินกว่า 3 ล้านยูโรต่อฤดูกาลซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่าที่เขาได้รับในปัจจุบันลิเวอร์พูลต้องการเสริมแกร่งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหลังจากที่มีปัญหากับแนวรับและก็การบาดเจ็บของผู้เล่นรายอื่นเพิ่มแรงกดดันให้มีการเคลื่อนไหวในตลาดในครั้งนี้ซึ่งเออร์นันเดสนั้นมีคุณสมบัติที่น่าสนใจเช่นความสูง 188 เซนติเมตร การอ่านเกม สปีดบอลและความสามารถในการเริ่มเกมจากหลังซึ่งก็เหมาะกับระบบที่อาร์เน่ สล็อตกำลังใช้งานอยู่ โดยลิเวอร์พูลมีช่องว่างในการพัฒนาแนวรับโดยเฉพาะในระยะยาวหากว่าผู้เล่นตัวหลักย้ายออกหรือว่าล้าในอนาคตโอนันเดสเองนั้นก็จะได้เป็นตัวเลือกที่มีศักยภาพที่สูงถึงแม้ว่าจะมีความจริงใจและก็สนใจจริงแต่ว่าคลับบรูซเองนั้นยังคงไม่ได้แสดงความเต็มใจที่จะปล่อยเขาออกไปและเพิ่งจะเซ็นสัญญาขยายไปจนถึงปี 2029 ซึ่งทำให้ค่าตัวอาจจะสูงขึ้น โดยมีการรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลเบนเข็มไปดูตัวเลือกอื่นแล้วในบางช่วง ซึ่งอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแผน หรือว่าความยากลำบากในการที่จะบรรลุข้อตกลง หน้าที่ของการย้ายจริงก็คือมกราคม หรือว่าซัมเมอร์ถัดไปยังคงไม่ชัดเจน อาจจะไม่ต้องการขายกองกลางของฤดูกาลหรืออาจจะต้องรอให้ตลาดนั้นใหญ่ขึ้น ซึ่งพวกเขาเองอาจจะยื่นข้อเสนอมากกว่า 40 ล้านยูโร บวกค่าเหนื่อยอีก 3 ล้านยูโรต่อปี เพื่อคว้าเออร์นันเดสในตลาดช่วงเดือนมกราคม หากว่าคลับบูสเองปฏิเสธอาจจะต้องรอจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 หรือจนกว่านักเตะจะมีสถานะพร้อมย้ายมากกว่าในครั้งนี้ สำหรับเออร์นันเดสเองการย้ายไปพรีเมียร์ลีกนั้นจะเป็นก้าวใหญ่ทั้งด้านแรงกดดันและก็โอกาสและก็การปรับตัว แต่หากว่าเขาสำเร็จจริงเขาก็อาจจะกลายมาเป็นส่วนสำคัญในระยะยาวของลิเวอร์พูลในครั้งนี้ก็เป็นได้ เอาละยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยว่าระส่ำหนักเลยนะ เปิดผลงานลิเวอร์พูลตลอด 7 นัดหลังสุดที่ผ่านมา เล่นเอาอาร์เน่ สล็อตถึงกับเอามือกุมหน้าเลยทีเดียว ต้องบอกก่อนว่าระส่ำกันอีกครั้งเลยก็ว่าได้ เปิดผลงานของแดนลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตลอด 7 นัดหลังสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการเล่นอาร์เน่ สล็อตนะฮะเทรนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์ถึงกับเอามือกุมหน้าและก็ไปไม่เป็นเลยทีเดียว โดยทั้งนี้ตลอด 7 นัดหลังสุดที่ผ่านมานั้นยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์พุ่งชนกับความปราชัยไปแล้วมากถึง 6 นัดเลยทีเดียว โดยหนึ่งในนัดนั้นมีแพ้ปีศาจแดงแมนยูคาบ้าน 1-2 อันเป็นการปราชัยให้กับคู่อริทีมนี้ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2016 หรือตั้งแต่ตอนที่เวนโรนี่ที่เป็นคนยิงประตูชัยในเกมนั้นยังคงเล่นอยู่ รวมไปถึงครั้งล่าสุดเมื่อช่วงคืนที่แพ้คาบ้านให้กับอินซีพังอาจคริสตัลพาเลซขาดลอย 0-3 ศึกคาราบาวคัพอังกฤษ 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้าย และนี่คือผลงาน 7 นัดหลังสุดของพวกเขาในทุกถ้วยนะ โดยผลงาน 7 นัดหลังสุดลิเวอร์พูลทุกรายการนั้นก็จะมีคริสตัลพาเลซชนะลิเวอร์พูล 2-1 กาลาตาสลายชนะลิเวอร์พูล 1-0 เชลซีชนะลิเวอร์พูล 2-1 ลิเวอร์พูลแพ้แมนยู 1-2 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแพ้ลิเวอร์พูล 1-5 เบรนท์ฟอร์ดชนะลิเวอร์พูล 3-2 ลิเวอร์พูลแพ้คริสตัลพาเลซไป 0-3 เอาละยังไงเมื่อไบรอันบาเบลอดีตปีกลิเวอร์พูลออกโรงเรียกร้องแฟนบอลช่วยหนุนทีมช่วงที่ยากลำบากหลังจากที่แพ้ 4 เกมติดในลีกชี้ตนเองเคยผ่านสถานการณ์กดดันเช่นนี้มาแล้วและก็กำลังใจจากแฟนบอลก็คือแรงผลักดันสำคัญให้กับทางทีมเดินหน้าต่อไปหงส์แดงลิเวอร์พูลแพ้ในลีกมาแล้ว4นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วจะทำให้พวกเขานั้นถูกตำหนิเรื่องของฟอร์มการเล่นอย่างหนักเช่นเดียวกับอาร์เน่ สล็อตกุนซือของทีมที่เริ่มโดนตั้งคำถามมากยิ่งขึ้นในขณะนี้ซึ่งบาเบลได้โพสต์ผ่านทวิตเตอร์หรือว่าเครือข่าย สังคมนะครับผมว่าเรานั้นยังคงไม่ได้เชียร์เพราะเป็นเรื่องที่ง่ายแต่เราเชียร์เพราะว่านี่คือลิเวอร์พูลผมเคยอยู่ในทีมชุดนี้ที่เจอกับความกดดันแบบนี้มาแล้วหลายครั้งคุณได้ยินเสียงพูดต่างๆนานามากมายความกังขาและก็อ่านเจอการพาดหัวข่าวแย่ๆหลายอันแต่คุณจะสัมผัสได้ถึงกำลังใจจากแฟนบอลอยู่เสมอนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ทีมเดินหน้าต่อไปได้ใช่แล้วตอนนี้หลายอย่างดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแต่วันนี้นะครับคือสถานการณ์ที่ทีมต้องการคนของเขาในครั้งนี้มากที่สุดนะ เอาละยังไงเมื่ออาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดใจหลังจากที่พาทีมแพ้คริสตัลพาเลซตกรอบ 16 ทีมคาราบาวคัพซึ่งอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลระบุว่าสุดผิดหวังพาทีมแพ้คริสตัลพาเลซคาบ้าน 0-3 ตกรอบ 16 ทีมลีกคัพอังกฤษยอมรับว่าพาทีมแพ้บ่อยเกินไปแล้วชี้งานคุมหงส์เป็นอะไรที่กดดันที่สุดพร้อมพูดถึงอามาร่านัตโรที่โดนใบแดงและฟอร์มของคาวินแรมซีโดยการแพ้เกมฟุตบอลเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันนำไปสู่การตกรอบอาจจะมีสาเหตุมากมายที่เราแพ้ถึง 6 จากทั้งหมด 7 เกมแต่มันก็ไม่มีเหตุผลใดที่ดีพอที่จะรองรับการพ่ายแพ้มากมายขนาดนี้ผมสามารถหาเหตุผลหรือข้อโต้แย้งได้แต่ว่าไม่มีเหตุผลใดที่เพียงพอจริงๆเพราะที่ลิเวอร์พูลการแพ้ 6 จาก 7 เกมนั้นมากจนเกินไปเมื่อถูกถามว่าสถานการณ์แบบนี้จะทำให้เขากดดันมากขึ้นหรือไม่เกมลีกที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าวันเสาร์นี้ถ้าคุณคุมทีมลิเวอร์พูลคุณจะรู้ได้ว่ามันกดดันมากแค่ไหนผมไม่คิดนะว่ามันจะเปลี่ยนไปมากมายนักหลังจากที่ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้แฟนบอลก็ยังคงสนับสนุนเรานั่นทำให้ผมรู้สึกแบบเดียวกันในวันเสาร์ที่นักเตะของเราจะแสดงให้เห็นได้ว่ามันมีความหมายกับพวกเขามากแค่ไหนแฟนบอลจะสนับสนุนเราอย่างน่าเหลือเชื่อในวันเสาร์ในครั้งนี้อย่างแน่นอนและก็เป็นอีกครั้งที่เราต้องเจอกับทีมที่ได้พักมาตลอดทั้งสัปดาห์เพื่อที่จะเล่นกับเรานั่นคือแอสตันวิลล่าสล็อตก็ได้กล่าวผมไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรมากมายเยอะเกี่ยวกับอามาร่านันโรสิ่งที่ผมชอบก็คือโกนาเต้และก็ฟานไดรีบเข้าไปคุยกับเขาทันทีนั่นบอกผมว่ามันเป็นมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมในเวลาแบบนี้เมื่อนักเตะดาวรุ่งโดนไล่ออกพวกเขาเองก็รู้สึกนะว่าช่วงเวลานั้นยากลำบากสำหรับเขาที่จะต้องเข้าไปให้กำลังใจเขาดังนั้นผมจึงไม่จำเป็นจะต้องดูแลเขาทั้งสองคนนี้ดูแลเขาดีอยู่แล้วผมคิดว่าแควิน แรมซี่เล่นได้ดีมากใจเย็นกับบอลได้ครึ่งชั่วโมงแรกผมคิดว่าเรานั้นมีโอกาสที่ดีกว่าพวกเขาจริงๆและเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นเขาเล่นได้อย่างใจเย็นเป็นเกมที่ดีสำหรับเขาผมบอกเขาว่าคุณน่าจะพอใจกับฟอร์มการเล่นในช่วงนัดแรกในถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ เฟเดริโก เคียซ่าปีกชาวอิตาเลียนของฝั่งลิเวอร์พูลเองนั้นก็ได้เผยถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวของหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดสัปดาห์ที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความเงียบงันไม่มีเสียงพูดไม่มีคำปลุกใจมีเพียงแค่ความผิดหวังและก็การทบทวนตนเองของนักเตะแต่ละคนลิเวอร์พูลพ่ายต่อเบรนท์ฟอร์ด 2-3 ทำให้ทีมของอาร์เน่ สล็อตแพ้ในลีกเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันไม่มีใครพูดอะไรเลยเพราะว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเคียซ่าได้กล่าวบางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องพูดนะทุกคนเข้าใจสถานการณ์นั้นดีและก็ถึงสิ่งที่ตนเองต้องทำให้ดีขึ้นมันเป็นสัญญาณที่ดีด้วยซ้ำไปเพราะมันแปลว่าทุกคนนั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงเรารู้ดีนะว่าเราต้องทำให้ได้มากกว่านี้ต้องฝึกซ้อมให้หนักกว่านี้หลังความเงียบงันผ่านไปไม่นานนักเตะก็เริ่มพูดคุยกันระหว่างเดินทางกลับไปที่เมอร์ซี่ไซด์เพื่อที่จะหาทางพลิกสถานการณ์ที่ย่ำแย่ในครั้งนี้เราคุยกันบนรถบัสนะทุกคนอยากจะกลับมาชนะกันอีกครั้งไม่มีใครโทษใครไม่มีข้อแก้ตัวเราต้องทำงานอย่างหนักขึ้นและก็เปลี่ยนสิ่งนี้ให้จงได้ผมยังเชื่อว่าเรานั้นมีคุณภาพและก็ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมผมไม่เห็นปัญหาอะไรที่เราจะกลับมาไม่ได้แต่ต้องเริ่มจากการชนะกันอีกครั้งเพราะนี่คือลิเวอร์พูลและข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ